จ่าตอง ภูมิปัญญาชาวบ้าน
แต่ก่อนตอนแรกแม่ก็ไปทำงานโรงงานเนาะ ไปทำงานโรงงานแล้วพอดีลุงแกบ่สบายไง คนพิการอะ บ่สบาย แม่ก็เลยออกงานมา แล้วก็หันตี้ในหมู่บ้านนี่เปิ้นทำกั๋นตังหมู่บ้านเลยจ้ะ ทำกั๋นตึงหมู่บ้าน แล้วก็มันก็มีตี้ขายดีเนาะ ก็เลยว่า เออ พอจะทำรายได้ตี้ว่าอยู่บ้านได้ จะได้ดูแลผู้ป่วยตวยจ้ะ ก็เลยมาทำตรงนี้อะเจ้า ขั้นตอนแรกก็เอาตองมาจากสวนเนาะ แล้วก็มาแหกออกจากก้านนี่เนาะ มาออกจากก้านแล้วก็มาเป๋นมัดอย่างอี้ แล้วก็ขึ้นมานี่แม่ก็จะมานั่งฉีก ฉีกก็ อันนี้เป๋นตองอ่อนนะเจ้า ตั๋วนี้เป๋นตองอ่อนตี้ว่าจะต้องแยกหื้อได้สามอย่าง คือมีตองยาว ตองก๋าง แล้วก็ตองสั้น มันคนละราคาเจ้า อันนี้ 30 บาท อันนี้ 25 บาท แล้วก็อันนี้ก็ 20 บาท แล้วแหมอย่างก็คือตองแก่ ตองแก่เฮาต้องแยกออก ถ้าเป๋นตองอ่อนก็ต้องแยกไว้ตี้ ถ้าเป๋นตองแก่ก็ต้องแยกไว้แหมตี้อย่างอี้เจ้า ตองแก่นี่จะราคาเดียว ไซส์เดียวเลยคือ 20 บาท เนี่ย ตั๋วนี้คือ 20 บาท เออ แล้วก็หั้น ไอ้ตั๋วนี้คือ 20 บาท แต่อันนี้เปิ้นปาไปทำคือห่อกะละแม ตรงนี้ได้ขายก็คือตองอ่อน ตองอ่อนนี่คือบางคนถ้าเป๋นตองยาวอย่างอี้ เปิ้นก็จะปาไปใส่เอาแบบพับกะละแม ใส่กะละแมแล้วสอดใส่ถุง แต่ราคามันจะแปงกว่าตองแก่ตั๋วนี้ เพราะว่าต้นนึ่งจะได้แค่ยอดเดียว ถ้าตองแก่นี่จะได้หลายยอด หลายก้าน แต่ถ้าตองอ่อนนี่จะได้แค่ก้านเดียวอะ อันนี้ก็คือตองอ่อน ถ้ามาตองอี้คือตองอ่อน อันนี้จะเป๋นกล้วยตานี อันนี้จะเป๋นกล้วยน้ำว้า สีมันจะต่างกั๋น เนี่ยจ้ะ สีมันจะต่างกั๋น นี่นะ อันนี้คือกล้วยน้ำว้า สีมันจะใสกว่า แต่ตั๋วเนี้ยมันจะเขียว อันนี้คือกล้วยตานี ตองอ่อนนี่จะปาไป ส่งไปตางอำเภอฮอด คือเขาจะปาขึ้นตางบนดอย ไปสูบบุหรี่ บุหรี่ขี้โย คำเมืองคือบุหรี่ขี้โยของคนบนดอย เขาจะใจ๊ตองตรงนี้ ตั๋วนี้จะใจ๊ตองก๋างนี้ไปสูบบุหรี่กั๋น บางคนก็ใจ๊ตองอ่อน แต่ส่วนมากจะส่งไปตางอำเภอฮอด ตางสันป่าตองอะหยังปู้นนะครับ นะ แล้วก็ถ้าเป๋นตองแก่ก็ห่อกะละแมได้อย่างเดียว ตองแก่นี่จะเป๋นกะละแมอย่างเดียว คือ ถ้าเวลาเอาไปห่อแล้วอะ มันจะมีกลิ่นหอม มันโดนน้ำแล้วมันจะมีกลิ่นหอม เวลาเฮาไปห่อกะละแมแล้ว กะละแมมันอบไว้ตางในเนี่ย มันจะมีกลิ่นหอมของใบตองตี้เฮาจ่าแล้ว จ้ะ ทุกเตื้อนี่ถ้าตางกรุงเทพฯ นี่จะขายดีมากเลย จะขายดีมาก เพราะว่าเขาจะนิยม ส่วนมากจะนิยมใจ๊ใบตองมากกว่าตี้จะใจ๊พลาสติกอะ พลาสติกนี่คือทั่วไปก็ตึงมีหื้อหันเนาะ แต่เนี่ยมันจะมีแค่ภาคเหนือตี้เดียวเนี่ย มันจะมีแต่ภาคเหนือตี้ว่า มีภาคเจียงใหม่นี่บ่ดายตี้ว่าเขาทำใบตอง ตี้อื่นก็บ่มี ลำปูน ลำปาง เจียงใหม่ก็บ่หันใผเยียะกั๋น จะมีแค่หมู่บ้านนี้แหละครับตี้ทำกั๋น <laughs> ก็ตำบลชมพูก็มีของดีหลายอย่างนะเจ้า มีเจ้าป้อพญาชมพูเนาะ มีป๋า มีวังมัจฉา มีหยังอย่างวัดศรีดอนมูลเนาะ แล้วก็มาผ่ออย่างแม่เขานี่ก็ แต่ก่อนก็เคยมีคนมาดูเหมือนกั๋น หลายจังหวัดอยู่ตี้มาดูงาน เป๋นภูมิปัญญาของจาวบ้านนะเจ้า ก็คือสามารถตี้จะ ถ้ามีตี้ลงก็คือสามารถตี้จะไปทำต่อได้นะเจ้า <laughs> ก็ลองเชิญชวนมาแอ่วดูเจ้า